สวัสดีค่ะ BUC เสื้อผ้ามือสองค่ะ
สวัสดีค่ะ
นางค่ะ
น้ำค่ะ
ค่ะวันนี้นะคะจะพาลูกค้ามาดูรีวิวนะคะ เป็นหมวดเสื้อแจ็คเก็ต Mountain Outdoor นะคะ เป็นงานรวมญี่ปุ่นล็อต ไอ ที ยู เอส เอ ล็อต ไอ ที นะคะ สี่สิบห้า โล ราคา แปดพันห้าร้อย บาท จำนวนตัวเราประมาณการอยู่ที่ แปดสิบถึงหนึ่งร้อย ตัว ตกต้นทุนต่อตัวโดยประมาณการนะคะ แปดสิบห้า บาทจ้า
ใช่ค่ะลูกค้าค่ะปลาพี่นาง
ค่ะ
มารีวิวกันอีกแล้ว
ใช่แล
ลูก้ค้าค่ะหมวดนี้
ว ค่ะ
ขายดีนะขายดีเลยค่ะลูกค้าจ๋าเพราะว่าเป็นงานหายากลูกค้าจ๋า
ค่ะ ใช่แล้วค่ะ
โคลัมเบียค่ะ ตอนนี้โคลัมเบียนะคะ
ปา ดลูกค้าจ๋าแนะนำเลยนะคะสำหรับใครที่ตามหางานแจ็คเก็ตนะคะ ลูกค้าจ๋าแนะนำเป็นงานตัวนี้ได้นะคะ ลูกค้าจ๋าใส่ได้ทั้งคุณผู้หญิงคุณผู้ชายเลยนะ อยู่ในนี้นะคะ ลูกค้าจ๋าเรียกได้ว่าสุดคุ้มกันเลยทีเดียวนะคะ
ใช่ค่ะลูกค้าค่ะใส่ได้ทุกสายนะ
ค่ะ
เราบอกว่าใส่สายเออเดินป่าสายแคมปิ้งลูกค้าค่ะได้หมดเลยนะคะหรือว่าจะใส่ไปต่างประเทศก็ได้
ได้ค่ะ ได้ค่ะ
ได้เหมือนกันค่ะลูกค้าค่ะหรือว่าจะใส่ขับลงขับรถนะคะใส่ได้หมดค่ะ
ค่ะ
แล้วเป็นแจ็คเก็ตทำไมสวยจัง
สวยจริงค่ะ
ทำไมผ้าดีดีลูกค้าค่ะผ้าสวยมากนะคะ
ค่ะ ใช่แล้วค่ะ ลูกค้าจ๋าแนะนำนะคะ ลูกค้าจ๋าใครที่สนใจนะคะ สามารถ ซี เอฟ ได้ ลูกค้าจ๋าชอบกระสอบนี้นะคะ สามารถ ซี เอฟ ได้เลยนะคะ หรือว่าอยากแบบว่าเปิดเองอยากลุ้นเอง เรามีเป็นกระสอบใหม่พร้อมจัดส่งนะคะ แปดพันห้าร้อย บาทเหมือนกันนะคะ
ใช่ค่ะ แปดพันห้าร้อย บาทค่ะ ต้นทุนประมาณ แปดสิบห้า บาท
ค่ะ
ลูกค้าค่ะดูค่ะ ต้นทุน แปดสิบห้า บาท ต้นทุนไม่ถึงร้อยแต่ปกติเวลาเห็นเขาขายนี่
ค่ะ
สองร้อย นะ
ใช่ค่ะ
สองร้อย สองร้อยห้าสิบ สามร้อยสามร้อยห้าสิบ
ค่ะ
แล้วแต่กลุ่มแล้วแต่ตลาด บางตัวที่เป็นแบรนด์ค่ะลูกค้าค่ะสามารถอัพราคาได้อุ๊ยแต่ทำไมตัวนี้สวยจัง
ตัวนี้อุ๊ย
ชอบอ่ะ
สีชมพู ลูกค้าจ๋าสีชมพู The North Face ลูกค้า
ปา
จ๋าป๊า
The North Face ก็มา
บ
หนูก็ได้โคลัมเบียไปนะ
ค่ะ
โคลัมเบียก็มาค่ะ ลูกค้าจ๋าป๊าดสวย ลูกค้าค่ะ นานๆจะมีรีวิวนะคะ ลูกค้าค่ะ ตัวนี้สวยมากนะคะ
ใช่แล้วค่ะ ลูกค้าจ๋าต้นทุน แปดสิบห้า บาทต่อตัว ลูกค้าจ๋า แปดสิบห้า บาทได้ The North Face แปดสิบห้า บาทได้โคลัมเบีย แปดสิบห้า บาทได้แบรนด์ยี่ห้อหลากหลายอยู่ในนี้นะคะ ลูกค้าจ๋าใส่ได้ทั้งผู้หญิงแล้วก็ผู้ชาย เรียกได้ว่าเรื่องไซส์มีคละมาให้เลยนะคะ ลูกค้าจ๋าโทนสีของเขาก็มีคละมานะคะ
ใช่ค่ะ จะบอกว่ายังไงดี
ค่ะ
คือทำไมผ้าใหม่ขนาดนี้
ค่ะ
ผ้าใหม่มาก ลูกค้าจ๋าเป็นเกรด A เลยนะคะ แต่ว่าก็มีเปอร์เซ็นต์เสียหายค่ะ ห้าถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ลูกค้าจ๋าขาดเปื้อนดำมีเจอนะคะ
ใช่ค่ะลูกค้าจ๋าสวัสดีลูกค้าทุกท่านนะคะ
ฟ้าสวย
ที่ทักทายกันเข้ามาด้วยนะคะ ลูกค้าจ๋าเอลูกค้าคอมเมนต์ว่าอะไรนะเมื่อสักครู่นะคะ ลูกค้าจ๋าพี่ดำรงหรือเปล่าคะเมื่อสักครู่นี้
อ่าพี่เขาบอกว่าสวยค่ะไปถูกหวยก่อน
อ่า ถ้าสวยครับถ้าถูกหวยจะมาซื้อนะคะ
<laughs>
พี่ดำรงค่ะขอให้ได้ขอให้โดนนะคะ พี่ดำรงไม่แน่ใจว่างวดนี้ตัวไหนเอ่ยนะคะ ลูกค้าจ๋าพี่ดำรงกระซิบบอกนางกระซิบบอกนางได้นะ
งั้น งั้น งวดนี้ไม่บนแล้วนะจะให้พี่ดำรงถูกงวดนี้ไม่บนละจะให้พี่ดำรงถูกนะคะ
อ่ะ เพราะว่าพี่ดำรง ใช่ค่ะเพราะว่าพี่ดำรงบอกว่าถ้าถูกหวยจะมาซื้อ
จะมา พี่ดำรงเหมาหนูเลยนะ
ค่ะ
เหมาเลยเซตสิบกระสอบค่ะลูกค้าจ๋าเซตสิบกระสอบค่ะลูกค้าจ๋าลดต่อลูกลดทุกลูกไปเลยพี่ดำรงค่ะถ้าถูกหวยปุ๊บมาเอาเป็นเซตราคาส่งพี่ดำรงบอกว่าถูกสามตัวตรง
ใช่ค่ะ ถูกยี่สิบบาท
มันก็จะไม่เหลืออะไรถูกสามตัวตรงอ่ะอ่ะลูกค้าค่ะสวยๆตัวเองของเขาเป็น
ป๊า ดอุ้ยสวยจริง
The North Face
อุ้ยทำไมของตัวเองสวย
ของเขาสวยมากนะแต่ไม่รู้ว่านางแบบใส่มามันจะสวยหรือเปล่า
ของเขาก็สวย ของเขาก็สวย
แต่เสื้อสวยเนาะสวยเลย
สวยจริงลูกค้าแล้วผ้า
เอาคือเท่แท้
ผ้าใหม่ด้วยอ่ะ
ใช่ค่ะผ้าใหม่มากลูกค้าค่ะ
ใช่ ค่ะลูกค้าจ๋า
ป้า The North Face ค่ะสวยเลย
ป๊า ดแบรนด์แหม
ใส่ไม่ถอดเลยเด้
ใส่ไม่ถอดบ่
ไม่ถอดเลยได้ไหม
อ่ะลูกค้าจ๋าแบรนด์ที่เจอไปนะคะ ลูกค้าจ๋ามีทั้งแชมเปี้ยน มีทั้ง The North Face ลูกค้าจ๋าหลากหลายแบรนด์อยู่ในนี้นะคะ ลูกค้าจ๋าสำหรับลูกค้าท่านไหนที่สนใจนะคะ สามารถ ซี เอฟ กระสอบนี้ได้นะคะ
ใช่ค่ะลูกค้าจ๋าสามารถ ซี เอฟ กระสอบนี้ได้เลยนะคะหรือชอบลุ้นเนาะเป็นกระสอบใหม่ก็ได้แต่ถ้ารับกระสอบนี้ก็ได้ตามรีวิวครบทุกตัวค่ะลูกค้าค่ะหยิบไปชิ้นสองชิ้นไม่มีแน่นอนเพราะว่าของเราเป็นระบบบริษัทนะคะ
ค่ะ จ้า ใช่ค่ะ
ไม่สะดวกเข้ามารับเองให้เราจัดส่งค่ะลูกค้าจ๋า
ได้ค่ะ
ไม่สะดวกให้จะส่งเข้ามารับเองได้ค่ะเราเปิดทุกวันเก้าโมงเช้าถึงห้าโมงเย็นนะคะ
ได้ค่ะ ใช่แล้วค่ะลูกค้าจ๋าบริษัทบัคของเราเปิดทุกวันนะคะเก้าโมงเช้าถึงห้าโมงเย็นลูกค้าจ๋าบริษัทบัคตั้งอยู่เส้นเอกชัยบางบอนนะคะ ลูกค้าจ๋ามาไม่ถูกยังไงโทรสอบถามพนักงานได้นะคะ เบอร์โทรที่ขึ้นหน้าเพจนะคะ ลูกค้าจ๋าหรือว่าถามพี่กูก็ได้นะ
ได้ได้เหมือนกัน
ได้เหมือนกันนะคะ ลูกค้าจ๋าถามพี่กูก็ได้นะคะ เส้นทางการมาบัคของเรานะคะ
ช่วงนี้ลูกค้าถามเยอะมากว่าบริษัทตั้งอยู่ที่ไหนนะคะลูกค้าค่ะสามารถเข้า
ใช่ค่ะ
Google ได้หรือ
ได้ค่ะ
add ไลน์เนาะพี่นางเนาะ
ได้ค่ะ
เบอร์ที่ขึ้นหน้าเพจลูกค้าค่ะ add ไลน์ได้ทุกเบอร์ให้พนักงานขายส่งเป็น location ให้ก็ได้นะคะใครที่อยู่กรุงเทพค่ะลูกค้าจ๋าไม่ไกลจากกรุงเทพเลย
ใช่ค่ะ ค่ะ
มาทางเส้นพระรามสองได้เหมือนกันนะคะลูกค้าจ๋ามาได้ทุกอ่าทุกทุกช่องทางเลยค่ะลูกค้าจ๋ามาได้หมดนะสามารถเข้ามาได้นะคะ
ใช่แล้วค่ะป้าน้ำพี่ได้เกรด
บา
พี่ได้เกรดพี่ได้โคลัมเบียพี่ได้
ท ค่ะ
The North Face
ใช่ค่ะ
พี่ได้แชมเปี้ยน
ค่ะ
ป๊าดลูกค้าจ๋าแบรนด์หลากหลายอยู่ในนี้ต้นทุนแปดสิบห้าบาทเท่านั้นจ้า
พี่นางอันนี้น่าจะเป็นแบรนด์ของแบบว่าของทางเขาโดยเฉพาะเลยเนาะเขียนว่า
อะไรคะ ค่ะ
First Down นะคะลูกค้าจ๋าแต่เขียนเป็น
ค่ะ
ยู เอส เอ ด้วยอะผลิตยู
อ่
เอส หรือเปล่าไม่มั่นใจ
ค่ะ
แต่ทำไมสวยอ่ะ
สวยจริง
ผ้าสวยมากปะ
สวยจริงลูกค้า
พี่นางพี่นางดูตัวนี้พี่นางพี่นาง
อุ้ยสวย
พี่นางตัวนี้ทำไมสวยจัง
เอา
เลิศมากค่ะ
ป๊า
ป๊าด
ดลูกค้า
สวยค่ะลูกค้าค่ะสวยเลยผ้าค่อนข้างสะอาดเลยค่ะลูกค้าจ๋าต้นทุนประมาณแปดสิบห้าบาทต่อตัวลูกค้าไปต่อยอดได้เลย
ค่ะ ค่ะ
สองร้อยห้าสิบ
ได้ค่ะ
สามร้อย
ได้ค่ะ
สามร้อยห้าสิบ
ก็ได้ค่ะ
สี่ร้อย
ก็ได้จ้ะ
สี่ร้อยห้าสิบ
ก็ได้ค่ะ
ห้าร้อย
ก็ได้เหมือนกัน
ทางนี้ทางนั้นแล้วแต่กลุ่มแล้วแต่ตลาดค่ะลูกค้าจ๋าอยากให้ลูกค้าสัมผัสเนื้อผ้า
ค่ะ
เนื้อผ้าดีมาก
ค่ะ
สายเดินป่าสายเดินเขาสายกันทาก
ค่ะ
กันทากกันแล้วเขาเรียกตัวอะไรนะตัวตัวอะไรนะตัวหลืบตัวตัวทากตัวขุยตัวอะไรสักอย่างกันได้ลูกค้าค่ะเพราะว่าผ้าเขาค่อนข้างดีเลยนะคะ
ค่ะแมง อ่ะ ใช่ค่ะ ใช่แล้วค่ะ ลูกค้าจ๋ากระสอบนี้ แปดพันห้าร้อย บาท ลูกค้าจ๋ามือสองคัดเกรด A ของบัคเราอาจมีเปอร์เซ็นต์เสียหายบ้าง ประมาณการ ห้าถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ ขาดเปื้อนดำอาจมีเจอนะคะ ซิปแตกหักเสียหายอาจมีเจอนะคะ
ใช่ค่ะลูกค้าค่ะแล้วก็สายอะไรอีกลูกพี่นางคะ
ยังไงคะ
สายไปเที่ยวต่างประเทศ
ไม่ได้เลย
ได้นะสำหรับใครที่แบบว่าไปเที่ยวต่างประเทศที่แบบอุ๊ยไม่ได้ติดลบเยอะขนาดนั้น
ค่ะ
ไม่ได้ติดลบถึงขนาดพันสิบองศาลงไปนะคะลูกค้าจ๋าใส่ได้นะ
ค่ะ ได้ค่ะ
ญี่ปุ่นญี่ปุ่นเกาหลีค่ะลูกค้าจ๋าสวยๆเลยใส่ได้นะคะลูกค้าค่ะตัวนี้นะคะใครที่แบบขายร้านเปิดเช่าอยู่แล้ว
ได้ค่ะ ค่ะ
ขายงานพวกแจ็คเก็ตขับมอทรงขับมอไซค์นะคะลูกค้าค่ะเอาหมวดนี้ไปค้าไปเสริมได้เลยสวยอะ
ค่ะ สวยจริง
นับได้ไหมว่าไลน์นี้พูดคำว่าสวยกี่รอบ
น่าจะประมาณ เก้าสิบเก้า รอบนะอ่ะ
ชอบอะชอบผ้าแบบนี้อะผ้าสวยมาก
มาอีกแล้วนะคะ ป๊าดสวยจริงลูกค้าจ๋า
สวยเนาะ
แล้วแบรนด์ของเขาคือแบบว่าดีๆทั้งนั้นเลย ลูกค้าจ๋าแนะนำนะคะ กระสอบนี้ลูกค้าท่านไหนสนใจนะคะ สามารถ ซี เอฟ ได้ เรื่องไซส์มีคละมานะคะ ลูกค้าจ๋าใส่ได้ทั้งผู้หญิงและก็ผู้ชายนะคะ อยู่ในนี้ แต่ว่าโทนสีเขาจะอยู่แบบว่าโทนสีสุภาพนิดนึงนะ สีจะไม่ค่อยฉูดฉาดเท่าไหร่นะคะ ลูกค้าจ๋าอาจจะมีติดมาบ้างแต่หลักๆนะคะ กระสอบนี้ที่เจอจะอยู่
สวยเนาะ
จะอยู่ประมาณแบบว่าโทนสีสุภาพนะคะ
ใส่เที่ยวต่างประเทศได้เลย
ได้
ช่วงนี้ไม่ไกลแล้วก็เวียดนาม
อุ้ยโค้ด ค่ะ
ญี่ปุ่นเกาหลี
ค่ะ ค่ะ
เหนือเราก็ได้
ได้
ทางเหนือเราก็ได้ค่ะลูกค้าจะใส่ได้หมดค่ะหรือว่าจะเป็นแบบนี้คุณผู้ชายค่ะ
ได้ค่ะ ค่ะ
แบบนี้ใส่ขับมอไซค์ได้
จ้ะ
ขับใส่แบบว่า
บิ๊กไบค์
บิ๊กไบค์อุ้ยเท่เลย
เท่เลย
เท่เลยเว็บปงเว็บป้าฮาร์เลย์อุ้ยได้หมดนะคะลูกค้าจ๋าได้หมดนะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ ลูกค้าจ๋ากระสอบนี้ แปดพันห้าร้อย บาท สวยๆยั่วๆ ลูกค้าจ๋าลูกค้าท่านไหนสนใจสามารถ ซี เอฟ ได้นะคะ ลูกค้าจ๋าชอบกระสอบนี้ เอฟ ได้เลยนะคะ ได้ตามรีวิวนี้ อยากเปิดเองอยากลุ้นเองค่ะ ลูกค้าจ๋าเรามีเป็นกระสอบใหม่พร้อมจัดส่งนะคะ น้ำ
พี่นาง
ยังไงคะ
เกตอีกแล้ว
ป๊าด
เกตสวยมากเลยอ่ะ
ทำไมแบบว่าสวยแท้
ป้าพี่นางขาเกตสวยมากดูค่ะ
อันตากล้อง
ผ้าไหมใหม่
ขออนุญาตให้ลูกค้าทุกตัวเลยเด้อตากล้องเด้อเพราะมันเหลือ
เนาะได้ไปทุกตัวเลย
มันเหลือแค่ตับเดียวเองอะ
ใช่ค่ะอุ้ยสวยอ่ะลูกค้าค่ะผ้าดีดีค่ะผ้าดีมากค่ะลูกค้าค่ะดูเนื้อผ้าค่ะ
สวย
ดูเนื้อผ้าไม่รู้ลูกค้าจะเห็นชัดหรือเปล่านะแต่ว่าผ้าดีมากลูกค้าค่ะผ้าดีมากนะคะ
ป๊า ด ผ้าเงามากอ่ะ
เนาะผ้าสวย
คือลูกค้าซื้อไปลูกค้าสะบัดขายได้เลยแขวนขายได้เลยลูกค้าดูค่ะผ้าแบบว่าอุ้ยผ้าสวยจริงลูกค้า
ผ้าสวยผ้าเป็นแบบที่เขาใส่กันทั่วไปอะสำหรับสายปีนคงปีนเขานะสายขับลงขับรถนะใส่ได้ทั่วไป
ใช่ค่ะ ค่ะ
ลูกค้าค่ะแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะก็มีเปอร์เซ็นต์เสียหายนะคะอย่างที่เราแจ้ง
ค่ะ
ห้าถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ
ใช่ค่ะ
ขาดเปื้อนดำมีเจิดนะคะ
ใช่ค่ะลูกค้าจ๋าแต่สวยจริงลูกค้าจ๋าจำนวนตัวเราประมาณการที่
สวย
แปดสิบถึงหนึ่งร้อย แต่ถ้าลูกค้าดูตั้งแต่เปิดไลฟ์จนจบไลฟ์ลูกค้าจ๋าลูกค้าสามารถนับตามได้เลย
นับตามได้เลย
ว่ากระสอบนี้ได้กี่ตัวนะคะลูกค้าจ๋าแต่สวยจริงลูกค้า
สวย
อ่ะตัวสุดท้ายป้าเราพาดูตั้งแต่ตัวแรกถึงตัวสุดท้ายกันเลยนะคะ
อุ๊ย ใช่ค่ะป้าตัวสุดท้ายของน้ำเป็นโค้ทมีเข็มขัดด้วยลูกค้าค่ะสวยมากลูกค้าค่ะสวยเลยนะคะ
ป้า ค่ะ อ่ะลูกค้าจ๋าอันนี้นะคะรีวิวให้เห็นทุกตัวกันเลยทีเดียวนะคะสำหรับหมวดนี้เป็นเสื้อแจ็คเก็ต Mountain แจ็คเก็ต Outdoor นะคะลูกค้าจ๋าเป็นงานรวมญี่ปุ่นล็อต ไอ ที ยู เอส เอ ล็อต ไอ ที นะคะ สี่สิบห้า โล ราคา แปดพันห้าร้อย บาทจำนวนตัวเราประมาณการอยู่ที่ แปดสิบถึงหนึ่งร้อย ตัวนะคะตกต้นทุนต่อตัวโดยประมาณการ แปดสิบห้า บาทค่ะ
ค่ะสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจสามารถติดต่อเราได้หลายช่องทางเลยค่ะไม่ว่าจะเป็นทาง ไลน์ Facebook ค่ะเว็บไซต์ ไอ จี หรือจะเป็นเบอร์โทรหรือจะเข้ามาดูสินค้าที่บริษัทได้นะคะบริษัทเราเปิดทุกวันค่ะแต่เก้าโมงเช้าถึงห้าโมงเย็นค่ะขอติดตามอีกหนึ่งช่องทางคือช่องทาง Youtube ค่ะสำหรับหมวดนี้นะคะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ